ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมารีวิว สรุปงานซ่อมนะครับ ตัว MacBook Pro นะครับ A1286 นะครับ ลูกค้ามาในอาการที่ ติด รูปกุญแจนะครับ ล็อกนะครับผม ก็คือไม่สามารถเปิดเข้าในเครื่องได้นะครับ เข้า OS ได้ คราวนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมบอร์ดครับ โดยการทำ แก้ไขที่ BIOS ครับผม ก็คือ ทำการแฟลช BIOS ใหม่นะครับ ตอนนี้ตัว เครื่องก็สามารถเข้า OS ได้ แล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะครับที่ ติด ปัญหานะครับ เรื่องไม่ว่าจะเป็นติด password ติดรูปกุญแจล็อก หรือว่า run ใช้ตัว OS ไม่ได้นะครับ เฟิร์มแวร์หายนะครับอะไรแบบนี้ก็สามารถส่งมาให้พวกเราแก้ไขได้นะครับ พวกเรามีทั้งหมด 5 สาขานะครับ มีTerminal Asok นะครับผม Mega Bangna Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ประเวศนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาอะไรสามารถติดต่อพวกเราได้ทุกวันเลยนะครับ พวกเรายินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การรีวิวงานซ่อม เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรอัปเดตอีกผมจะมา สรุปงานให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ